สวัสดีครับ ร้าน Nong Service Nakhon Nayok นะฮะวันนี้เรา ผมก็จะมา ขอแนะนำไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องที่ทางร้านได้นำมาจำหน่ายนะครับ มีตั้งแต่รถเล็กยังรถใหญ่รถบิ๊กไบค์รถซุปเปอร์ไบค์เลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่นี่ฮะมีรถบ้านๆเลยนะซูซูกิอ่าพวกคาเซ่คาวาซากิคาเซ่อะไรเงี้ยเป็นกองกองในนะอันนี้ก็จะเป็นกรองน้ำเครื่อง X-Max นะ อันนี้ก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องพวกยามาฮ่านะครับแต่เป็นยี่ห้อฟูลโมโต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอง บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ กรองมันเล็กนิดเดียวครับ แต่ลูกแต่ละขนาดราคามันก็จะไม่เท่ากันนะมันแตกต่างอันนี้ก็จะเป็นของโอยาบุนนะฮะอันนี้ก็ใส่พวกคาวาซากิฮอนด้าได้นะ อันนี้ก็ใส่ Honda ได้ครับเป็นของยี่ห้อซูเปอร์ฟูลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอ่า ข้างในดีกว่าครับไส้กรองน้ำมันเครื่องอ่ะมันมีอะไร ประกอบมีส่วนประกอบยังไงบ้างการทำงานเป็นยังไงบ้างโดยโดยคร่าวๆนะครับ บางท่านก็ เอาไส้กรองน้ำมันเครื่องของรถยนต์มาใส่มันก็ใส่ได้นะครับแต่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยคือของมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับ มันก็มีความต่างอยู่นะครับความต่างก็คือรูเนี่ยของรถยนต์อ่ะมันจะมีน้อยกว่านี้สองรู ครับอันนี้มันจะมีแปดรู ส่วนรถยนต์จะมีหกรูครับมันจะน้อยกว่ากันสองรูผมได้เคยลองวัดความโตของรูนะ อ่าเอาเอามาบวกกันเนี่ยความโตเท่ากันครับ จริงๆมันก็น่าจะใช้ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าส่วนประกอบข้างในเนี่ย เหมือนกันทุกอย่างนะฮะ เพราะว่าเกลียวมันก็ใช้ด้วยกันได้นะครับเป็นของรุ่นที่ยอดฮิตแล้วครับ Mazda อะไรเนี่ยที่ลูกค้าชอบนิยมมาใช้ราคามันก็จะถูกกว่านะแต่มันก็มีความต่างอยู่นะครับเพราะว่า ของรถยนต์มอเตอร์ไซค์อย่างที่ผมบอกว่ารูมันไม่เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็น อันแอนไส้กรองน้ำมันเครื่องที่ทางร้านได้มาจำหน่ายครับแต่ผมได้ผ่าเอามาดูนะให้ลูกค้าได้ชมกันเดี๋ยวเขาปรับหน่อยนะฮะ นี่นะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมได้ทำการเอาเลื่อยมาผ่านะอันนี้จะเป็นยี่ห้อฟูลนะครับอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อโอยาบุนนะครับ การทำงานโดยประมาณประมาณนะครับเดี๋ยวคร่าวๆอันนี้ก็เป็นกรองทั้งลูกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างในของเขา ก็มีหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ต่างแค่ว่าความโตเอง กับ การทำงานก่อนเลยดีกว่าอ่า น้ำเครื่องเข้าทางไหน นี่นะครับ น้ำมันเครื่องจะเข้ารูนี้นะฮะ รูนี้นะ เอาเอาอันนี้ก่อนดีกว่าว่า มีชิ้นส่วนประกอบอะไรบ้าง แยกออกมาเลยดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียก หน้าแป้นหน้าแป้นนะฮะหน้าแป้นก็จะประกอบไปด้วยเกลียว เกลียวเพื่อเอาไว้ยึดไส้กรองกับเครื่องยนต์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นซีล หรือโอลิงเนี่ยกันรั่วซึมอันนี้ก็จะเป็นรูน้ำมันเข้านะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวาล์ว วาล์วกันน้ำมันไหลกลับหรือวาล์วกันย้อนครับ มันทำงานยังไงเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ไส้กรองนะไส้กรองน้ำมันเครื่องเลย อันนี้ก็จะเป็นสปริงดันไส้กรองนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโครง ตัวกรองฮะ เดี๋ยวประกอบก่อนนะ นี่ครับ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ติดปั๊มน้ำมันเครื่องดูดจากฝักบัวหรือ strainer ขึ้นมา ก็จะมาเข้ารูนี้นะผ่านรูรูต่างๆเครื่องยนต์ก็จะมาเข้ารูนี้นะ นี่ รูเล็กๆนี่ครับเข้ารูนี้ นะครับ เข้ารูนี้ผ่านวาล์วกันย้อนนะครับเมื่อมีแรงดัน น้ำมันจะชนะ อ่าชนะ อ่าแผ่น แผ่นวาล์วกันย้อนนี่แผ่นยาวกันย้อนนี่จะเป็น เป็นเป็นยางนะเป็นยางเหมือนเหมือนโอลิงอ่ะ มัน พอเข้ามาข้างในแล้วก็จะนี่วิ่งเข้าไส้กรองนะฮะ ไส้กรองผ่านนี่ก็จะออกข้างในฮะ ผ่านตะแกรงมาเห็นไหมฮะ แล้วก็เข้าเครื่องยนต์ แต่มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ นี่ครับรู้ไหมฮะอะไร ตัวนี้คือ safety valve นะครับ อ่า วาล์วกัน อ่ามันวาล์ว วาล์ว อ่าอะไรวาล์ว safety valve ครับก็คือว่าถ้าเมื่อใดก็ดามาตามที่ไส้กรองน้ำมันเครื่องมันตันอ่ะวาล์วตัวนี้จะทำการยกเลยนะ เมื่อแรงดันภายในเนี่ยมันเยอะ เนี่ยมันเยอะคือในกรณีเยอะก็คือเกิดได้จากสองกรณีคือหนึ่งไส้กรองน้ำมันเครื่องตันนะครับแล้วก็สองเราอาจจะใช้น้ำมันเครื่องมีความหนืดที่เยอะกว่าบริษัทเขากำหนดครับอาทิเช่นเบอร์ยี่สิบ ยี่สิบ หกสิบอะไรประมาณนี้มันเยอะไปมันเยอะไปคือจะมีผลตอนสตาร์ทเครื่องตอนแรกหรือตอนเช้านะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันจะหนืดอัตราการวิ่งไหลผ่านไส้กรองเนี่ยมันจะต่ำนะครับ พอวิ่งต่ำปุ๊บแรงดันในเนี่ยมันก็จะสูงกว่า สปริงที่มันกดไว้เนี่ย สปริงก็จะยอมให้น้ำมันเครื่องไหลผ่านเข้ามาในไส้กรอง โดยที่ไม่ได้ผ่านการกรองอะไรเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดไส้กรองมันตันมันจะวิ่งผ่านเข้าโดยตรงเลยครับเพราะทางผู้ผลิตเขาคิดเผื่อไว้แล้วครับในกรณีถ้าเกิดว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องเราตันหรือเราไม่ได้เปลี่ยนตามระยะเวลาหรือปล่อยนานเราไม่ได้เปลี่ยนอย่างเงี้ย อ่า ถ้าเขายอมให้น้ำมันเครื่องเข้าไปในเครื่องยนต์โดยที่ไม่ ไม่มีการกรองดีกว่าไม่มีการไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเข้าไปในเลี้ยงหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆเครื่องยนต์เลยครับเพราะว่าความเสียหายมันจะน้อยกว่านะครับอ่ะ อันนี้เราก็จะมาดูนะฮะ อันนี้คือวาล์วกันย้อนนะครับอ่ะดูนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็น้ำมันเครื่อง เข้ามานี้ใช่ไหมครับ วาล์ววาล์วก็จะถูกเปิดนะครับวาล์วกันย้อนถูกเปิด นะถูกเปิดก็เข้ามาเครื่องยนต์นะครับ ในกรณีสมมุติเครื่องดับปั๊บน้ำมันเครื่องที่เคยวิ่งปกติมันก็จะไม่มีแรงดันแล้วมันก็จะหยุดแล้วใช่ไหม น้ำมันเครื่อง อันนี้สมมติเป็นโครงนะฮะน้ำมันเครื่องก็จะทำการไหลย้อนถูกไหมครับพอไหลย้อนมาปั๊บ มันก็จะผ่านตัวตัวนี้ไม่ได้แล้วเพราะน้ำเครื่องที่ไหลย้อนมาปุ๊บอะตัวเนี้ยคือวาล์วกันกลับ อ่ามันเป็นยางนะเป็นวาล์วกันย้อน อ่ามันจะปิดโดยแรง น้ำหนักของตัวน้ำมันเครื่องเองครับมันจะปิดสนิทฮะตัวนี้ สำคัญมากตรงนี้ สำคัญยังไงสำคัญเมื่อ มันมีประโยชน์ยังไงครับมันมีประโยชน์เมื่อเมื่อเราดับเครื่องแล้ว แล้วเราจะสตาร์ทเครื่องอีกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย วาล์วตัวนี้จะเป็นตัวกักแรงดันไว้ครับสตาร์ทปุ๊บน้ำมันเครื่องก็วิ่งเข้ามาปุ๊บก็ทำงานได้เลยครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีวาล์วตัวนี้ใช่ไหม เราสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บ ติดปุ๊บทำงานปกติระดับเครื่องปั๊บเนี่ยน้ำมันเครื่องก็จะไหลย้อนกลับลงไปอ่างน้ำมันเครื่องหมดเลยครับแล้วเมื่อใดก็ตามที่เราสตาร์ทเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะนับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะขึ้นมามันใช้เวลาประมาณ สามสี่ วินาทีอ่ะกว่าจะขึ้นมาเลี้ยงระบบส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยให้เครื่องยนต์สึกหรอได้อย่างโดยเร็วมากเลยนะตัวนี้ อันนี้มีประโยชน์มากนะครับอ่าเขาเรียก วาล์วกันกลับน้ำในนี้ นี่ครับ นี่ครับ นี่ดีกว่าเรามาพอ พอว่าเครื่องเข้าเครื่องยนต์แล้วใช่ไหม วาล์วกันนี้ทำงานแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็คือสปริงกัน อ่าสปริงดัน ดันอ่าแผ่อ่าดันไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับมันจะครอบอยู่นี้ มันจะถีบไว้นะครับเพราะว่าตัวไส้กรองกับหน้าแปลนเนี่ยมันจะไม่ได้ล็อกสนิทกันนะมันจะแยกเป็นส่วนๆมันจะหมุนได้ข้างในแต่ว่าตัวนี้จะคอยประคองไว้ไม่ให้มันมีช่องว่างนะฮะ นี่ครับ เนี่ย ถ้าว่าไส้กรองมันตันปุ๊บเนี่ยนะโห ยกตรงเลยครับ ไม่มีการกรองอะไรเลยทั้งสิ้นเลยก็จะผ่านเข้าเครื่องยนต์โดย โดยฉับพลันเลยนะครับเครื่องยนต์เสียหายแน่นอนนะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เอาแม่เหล็กนะแม่เหล็ก แม่เหล็กมาแปะข้างๆกรองเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าเอามาแปะนะเพราะว่ามันไม่ไม่ได้เป็นการกระจายเศษโลหะ ที่ไส้กรองน้ำมันเครื่องคอยกรองไว้นะมันจะเป็นกระจุกอยู่กระจุกเดียวเนี่ย จุกอยู่กระจุกตรงที่แม่เหล็กมันติดอยู่เนี่ยเศษโลหะเนี่ยแล้วเมื่อใดก็ตามที่ไส้กรองน้ำมันเครื่องเราอ่ะเกิดการอาการตันแล้ววาล์วตัวเนี้ยยกเมื่อไหร่นะ ไอเศษพวกเนี้ยมันน่าจะหลุดลอดเข้าไปในเครื่องยนต์ได้อย่างมากเลยครับแทนที่มันจะมาติดอยู่ในช่อง ช่องข้างในเนี่ยเขาเรียกเป็นไส้กรองไส้กรองแบบตัว วี นะ ติดข้างในเนี่ย โหอันตรายมากครับ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละแต่ผมว่าอันตรายมากนะเอามาแปะเนี่ย มันจะกระจุกอยู่จุกเดียว อันนี้ก็พอผ่านมันก็จะเหมือนกันนะอันนี้ก็จะมีเนี่ย เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ ก็เป็นไส้กรองน้ำเครื่อง X-Max นะครับ มันก็เป็นไส้กรองนอก ต่างกันก็คือมันไม่มีวาล์วกันย้อนนะฮะเพราะวันนี้เครื่องดับปุ๊บน้ำมันเครื่องจะมากรองเลย นี่มันก็มีอ่า อ่าอ่า safety valve เหมือนกันครับ วาล์วฉุกเฉินนี่เวลากรองตันเขาจะเปิดผ่านเข้าโดยตรงเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น รถเล็กครับเหมือนกันมีเหมือนกันหมดนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องครับ ต้องมี ตัวนี้หมดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมันตันขึ้นมาน้ำเครื่องไม่เข้าไปเลี้ยงเครื่องยนต์นี่เสียหายใหญ่หลวงนะครับ อ่ะอันนี้ก็ขอฝากนะครับ ก็พูดคุยกันแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอฝากไว้พี่อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเผื่อลูกค้าต้องการ ไส้กรองน้ำมันเครื่องเผื่อได้ไปเลือกที่ถูกต้องนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม